เตรียมของอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับสาวสว่างอีกแล้วนะคะ ทุกคน ช่วงเวลานี้ก็คือทำอาหารอีกตามเคยค่ะ เพราะว่าจากที่เราทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วก็ถูกปากเพื่อนๆนะคะ นี่คือเมนูผัดไทยค่ะทุกคน น้ำซอสที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำเป็นโหลใหญ่อย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่นี่ก็คือเหลือแค่นิดเดียวแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้ทำใหม่นะคะ จะทำประมาณเผื่อไว้ประมาณสัก2อาทิตย์ อาทิตย์ครึ่งอะไรทำนองนี้จะไม่ทำเยอะ เพราะถ้าเป็นเคล็ดลับที่เราทำบ่อยๆ เราจะทำตามนี้พอนะคะทุกคน ถ้ามีออเดอร์เยอะๆ ครั้งหนึ่งนี่ก็จะประมาณสัก 20 กิโลได้นะคะ ต่อครั้งเวลาเราทำน้ำผัดไทยที มาดูค่ะ ความเหนียวข้นนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย ไม่ใช่น้ำลูกชิ้นนะคะ <laughs> ทุกคน อย่าคิดว่าเป็นน้ำลูก